สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับศูนย์รถเข้าใหม่นะครับกับทางเม้งเพชรยนต์ครับกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ครับกลับมาพบกับเม้งครับกันอีกครั้งนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาเสรีไทย 68 ครับแยก1ครับมีนบุรีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับคลังรถมือ2ครับที่ใหญ่ที่สุดนะครับในย่านมีนบุรีนะครับวันนี้ครับผมอยู่ที่สาขาเสรีไทยนะครับที่ 68นะครับเรามีด้วยกันครับ3สาขานะครับจะมีสาขาที่เปิดใหม่ครับที่สุนทวงศ์นะครับ46 และสาขาครับเสรีไทย 95 ฝั่งตรงข้ามของตัวครับเสรีไทยของตัว 68 ครับด้านหน้าวันนี้นะครับผมพามารีวิวครับรับชมครับรถครอบครัวครับ segment ของตัว PPV ครับ7ที่นั่งนะครับในราคาประหยัดและที่สำคัญผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวเลขไมล์เพียงแค่ 20,000 โลนะครับกับราคาคันนี้ครับผ่อนเพียงแค่ 8,000 บาทเท่านั้นครับ กับ ISUZU นะครับ MU-X ครับ 2.5 DVD NAVI คันนี้ครับเป็นโฉมปี 2015 คันนี้เขาบอกเลยนะครับเป็นงานสีขาวมุกครับต้องบอกกันครับรุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ของตัวดีเซลขนาด 2.5 นะครับรุ่นของตัวนี้นะครับมีด้วยกันครับ2เครื่องนะครับเครื่องยนต์ของตัวดีเซลขนาด 2.5 และเครื่องยนต์ของตัว 3.0 นะครับคันนี้เป็นโฉมหน้าของตัวปี 15ด้านหน้าครับตัดด้วยงานโครเมียมนะครับ2ชั้นนะครับพร้อมโลโก้ของตัว ISUZU แล้วนะครับนี่คือสภาพแรกเข้าใหม่ๆที่มาทำการปรับสภาพหรือเก็บตรงงานนะครับไฟหน้าครับหลอดลูกแก้วให้เรียบร้อยนะครับคันนี้มีงานไฟเลี้ยวด้านหน้าของตรงงานโคมนะครับสภาพโคมคือสภาพแรกเข้าเดี๋ยวทำการขัดริ้วรอยของตรงงานโคมให้นะครับไฟตัดหมอกมีมาให้พร้อมกับงานไฟ daytime ที่เป็นงานไฟส่องกลางวันเรียบร้อยนะครับเลขทะเบียนครับ4กไก่ครับทเท่า2488ครับของกรุงเทพมหานครนะครับเครื่องยนต์ที่มาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.5 นะครับพร้อมกับแรงม้าครับอยู่ที่ 136 แรงม้าต้องบอกก่อนว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่ประหยัดมันเลยก็ว่าได้นะครับด้านล่างครับเขาจะตัดด้วยงานสีเทานะครับมาพร้อมกับงานล้อแม็ก17 นิ้วนะครับผมไล่ให้ดูนะครับระบบเบรกดิสทั้ง4ล้อช่วงล่างครับไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกของตัว ABS ครับก็จะได้เบรกของตัว EBD เสริมเบรกของตัว BA คันนี้มีให้แล้วนะครับยางปัจจุบันนะครับมัดมาพร้อมกับยางปี 2000 นะครับ21อยู่ทำการเปลี่ยนยางใหม่ให้4เส้นแต่ให้ดูสภาพโดยรวมด้านในนะครับสภาพโช้คแห้งเดิมนะครับไม่มีรอยนะครับซึมรั่วนะครับซุ้มล้อพลาสติกครับยังสวยเดิมอยู่นะครับ detail ผิวพรรณด้านข้างต้องบอกว่ารถคันนี้เป็นรถบ้านสายจอดเลยก็ว่าได้ให้ดู detail ของตัวงานฝากระโปรงด้านหน้านะครับไม่มีรอยบุบหรือรอยยิ้มนะครับงานฟิล์มด้านหน้าติดตั้งมาแล้ว 40% นะครับด้านข้าง 60% นะครับจบมองข้างเป็นงานโครเมียมนะครับปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวตัวเรียบร้อยติดตั้งงานกระสาด้านข้างเรียบร้อยพร้อมงานลูกแกะหลังคานะครับด้ามจับงานเป็นงานครับโครเมียมนะครับพร้อมกับชายไปด้านข้างนะครับทั้งสองฝั่งมีให้ผมพาดูงานภายในนะครับภายในคันนี้นะครับได้เป็นงานเบาะหนังสีเบจนะครับหรือสีครีมต้องบอกก่อนเลยนี่คือสภาพเบาะแรกเข้านะครับยังสวยเดิมไม่มีรอยแตกของตัวงานเบาะไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับหน้าจอระบบแผนที่นำทางมีให้พร้อมกับงานกล้องหลังนะครับเป็นเครื่องเรื่องของตัว CD DVD ให้เรียบร้อยระบบแอร์เป็นงานออโต้เรียบร้อยพร้อมติดตั้งงานกล้องบันทึกด้านหน้าครับคันนี้ผมบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคา 499,000 บาทครับต้องบอกก่อนนะครับทุกอาชีพของลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทครับข้าราชการนะครับหรืออาชีพทั่วไปที่มีเอกสารชัดเจนนะครับสามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัดครับหรืออยู่ที่ไหนเรามีบริการของการจัดส่งเจ้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงหน้าบ้านแน่นอนและก็มีการของการจัดส่งไซต์ให้ที่อยู่ลูกค้านะครับต้องบอกก่อนครับเราประกันเรื่องของตัวโครงสร้างครับรถของเราทุกคันไม่มีรถคว่ำจมน้ำนะครับชนหนักครับหรือไฟไหม้แน่นอนนะครับเราลงในสัญญาซื้อขายชัดเจนครับต่อมาผมไล่ให้ดูโครงสร้างแบบละเอียดเลยนะครับลูกค้ารับชมเองครับที่ทางบริษัทยนต์ครับหนึ่งปัจจัยหลักของการดูโครงสร้างของตัวรถมือสองนะครับหนึ่งโครงสร้างนะครับผมบอกเลยนะครับคันนี้สภาพสวยเดิมจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยสวอปเป็นอาร์คของตรงงานด้านบนนะครับแล้วก็งานเสาบีด้านข้างผลลัพธ์ไม่มีการแกะนะครับหรือการขยับ นะครับงานเสา A ด้านข้างนะครับแผงประตูนะครับไม่มีรอยของการแกะหรือถอดของตรงงานแผงประตูด้านหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นงานด้านข้างครับพลาสติกขึ้นรูปตัดเป็นงานลายไม้นะครับมีวัสดุที่เป็นงานหนังหุ้มเป็นสีครีมให้เรียบร้อยแล้วกระจกและรองไฟฟ้านะครับไล่ให้ดูลูกยางขอบประตูสภาพสวยเดิมนะครับไม่มีรอยบุบนะครับของตรงงานด้านข้างนะครับไล่เรียงมาผมให้ดูงานด้านหลังนะครับสภาพด้านหลังนะครับถือว่าเป็นสายรถ7ที่นั่งที่น่าใช้งานในราคาผ่อนเพียงแค่ 8,000 บาทเท่านั้นครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหารถครอบครัวนะครับไว้ใช้งานนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคา 499,000 บาทครับกับเจ้า Isuzu นะครับ MU-X 2.5 DVD NAVI คันนี้ครับต่อมาผมไล่ให้ดูงานด้านหลังของตรงงานเบาะเลยนะครับสภาพตัวเบาะด้านหลังนะครับสวยๆเดิมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นที่พักแขนตรงกลางมีที่ให้พักให้เรียบร้อยแล้วนะครับเบาะปรับพับได้และนาบลงไปนะครับขึ้นลงนะครับเป็นนะครับพับระนาบและสามารถทำการขึ้นลงสะดวกของตรงงานเบาะด้านหลังนะครับสภาพเบาะแถว3นะครับสภาพสวยเดิมเลยไม่มีรอยช้ำนะครับอย่างที่ผมบอกรถบ้านจอดมือเดียวสภาพเดิมสวยครับไม่ว่าจะเป็นงานหลังคาไม่มีรอยเลยนะครับงานแอร์คอนโซลมีให้ทั้งหมดและทั้งโซนด้านหน้านะครับโซนแถว2และก็โซนแถว3พร้อมกับหน้าจอนะครับ แสดงผลขนาด 10 นิ้วด้านหลังมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไล่มาให้ดู detail ของตรงงานด้านหลังของตรงงานแม็กนะครับสภาพแม็กเดิมสวยนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวยางผมทำการเปลี่ยนยางใหม่ให้4เส้นแต่ให้ดูแล้วคัสซีโครงสร้างนะครับด้านหลังนะครับไม่มีรอยนะครับคราบสนิมเลยนะครับโฟมล้อสภาพสวยเดิมไฟท้ายสวยๆใสๆครับเดิมๆเลยนะครับคันนี้นะครับมีงานตัดหมอกของตัวด้านหลังให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นล้ออะไหล่นะครับแหนบเดิมช่วงล่างเดิมๆนะครับสวยๆเดี๋ยวผมทำการทำสปาเก็บลายของตรงงานครับด้านในด้านนอกขัดด้วยรอยงานสีนะครับให้หมดเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัว E0 นะครับ MU-X นี้นะครับมีระบบของตัว EC ครับก็คือระบบของตัวควบคุมการทรงตัวให้เรียบร้อยแล้วนะครับการงานกล้องมองหลังนะครับมีให้นะครับตัดงานด้านท้ายนี่เป็นงานโครเมียมนะครับเดี๋ยวรอยด่างด้านหลังทางนี้ผมทำการขัดงานให้เงาเหมือนเดิมเลยนะครับ ต่อมานะครับ งานด้านหลังนะครับ กระจกแท้เดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเบรกมือที่3มีให้นะครับ ด้านบนเสาสัญญาณ shark fin มีให้เรียบร้อย ด้านท้ายนะครับ ฝาเดิมนะครับ ผมไล่ให้ดูงานซอกด้านหลังนะครับ ฝาเดิมๆนี่คือสภาพแรกเข้านะครับ หัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับไม่ว่าจะเป็น power let ครับ ด้านหลังมีให้เรียบร้อยแล้ว กล่องใส่ของนะครับด้านหลังมีให้นะครับ และก็ชุดประแจนะครับ แม่แรงด้านข้างมีให้ครบเรียบร้อยเลย และก็เบาะแถวหลังสามารถทำการพับระนาบลงไปได้นะครับทั้งสองฝั่ง ผมบอกเลยว่านะครับจะได้พื้นที่นะครับใช้สอยของตรงงานด้านหลังที่ค่อนข้างจะกว้างขวางนะครับคันนี้ผมบอกเลยนะครับ ต่อมาผมไล่ดู detail ฝั่งขวานะครับ สภาพผิวพรรณนะครับฝั่งขวาบางๆสวยๆเดิมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานล้อนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ ประตูนะครับ แผงประตูด้านหลังครับ ไม่มีรอยนะครับ ของรอยถลอกของตัวงานพลาสติกนะครับรอยสภาพเป็นอาร์คด้านบนนะครับ สภาพสวยเดิมผมแกะให้ดูทุกซอกนะครับ ทุกมุม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเบาะหนังครับด้านหลังครับ สวยเดิมเดี๋ยวคนต้องการขัดทำสปาเก็บรายของตัวงานให้นะครับ detail งานเสาซีสภาพสวยเดิมเลยนะครับ ต่อมาไล่ให้ดูงานด้านหน้านะครับกุญแจผมมีให้ 2 ดอก เป็นตัว keyless เรียบร้อยแล้วนะครับกุญแจมีให้ 2 ดอกนะครับ ประตูนะครับเป็นระบบตัวสมาร์ทที่เรียบร้อยแล้วนะครับกระจกแท้เดิม ระบบของตัว Safety System Auto Alarm ป้องกันการโจรกรรมมีให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหน้านะครับของตัวงานแม็กครับสภาพสวยเดิมโช้คด้านในครับแห้งเดิมนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ ค่าสนิมนะครับหรือว่าซึมรั่วนะครับซุ้มล้อพลาสติกครับยังสภาพเดิมชายด้านข้างทั้งสองฝั่งยังสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ ต่อมาผมพามาดูงานภายในนะครับ ว่าได้อะไรมาบ้างครับ เบาะคนขับนะครับเป็นการปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้งานซอกประตูครับด้านข้างหัวน็อตครับไม่มีการแกะและก็ขยับนะครับ แล้วก็รอยสปอร์เป็นอาร์คนะครับแผงประตูด้านบน นะครับ สภาพสวยเดิมเลยนะครับทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นงานเสาบีนะครับหัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับสติ๊กเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับพวงมาลัยไม่มีแกะไม่มีลอกนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการให้ดูสตาร์ทให้ดูนะครับ ภายในของเจ้าคันนี้นะครับ ว่าเครื่องยนต์เป็นยังไง กุญแจครับมีให้ 2 ดอกนะครับ ปุ่ม engine อยู่ด้านซ้ายมือนะครับผมให้ดูเลยหน้าจอมาแท้ๆเลยนะครับ หน้าจอดิจิตอลตรงกลางเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าไมล์นะครับ เพียงแค่ 22,991 กิโลนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าไมล์น้อยมากๆนะครับ สวยเดิมไม่ว่าจะเป็นที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับด้านข้างทั้งสองฝั่งมีให้ทั้งฝั่งขวา และก็งานฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็กระจกพับปรับไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ ปรับเป็นกระจกได้นะครับคันนี้นะครับ แล้วก็จะมีช่องใส่เหรียญเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงด้านหน้านะครับ ผมให้ดูนะครับ ด้านล่างของตัวงานคันเบรกไม่มีคราบสนิมเลยนะครับ นะครับคอนโซลไม่มีรอยนะครับ ที่ใส่ของด้านหน้านะครับ มีให้ นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ เครื่องเล่นนะครับ หน้าจอทัชสกรีนคันนี้นะครับ ฟังเชื่อมต่อระบบบลูทูธได้รับสายวางสายนะครับ ผ่านพวงมาลัย multifunction ได้นะครับคันนี้ครับนะครับ แล้วกล้องมองหลังมีให้เป็นเครื่องเล่น CD 2 D CD DVD นะครับโทษทีนะครับ มีเส้นกะระยะนะครับให้เรียบร้อยแล้ว ระบบแอร์เป็นงานออโต้พร้อมหน้าจอดิจิตอลนะครับ ที่บอกอุณหภูมิให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบเกียร์เป็นอัตโนมัติที่เป็น 5 สปีดครับ ต้องบอกก่อนว่ารุ่นของโจมนี้ครับเป็นรุ่นของตัวเกียร์อัตโนมัติที่เป็น 5 สปีด ถ้าปรับโฉมขึ้นมาใหม่ครับเป็นปี 2017-18 จะเป็นเกียร์อัตโนมัติที่เป็น 6 สปีดแล้วนะครับเบรกหนึ่งมือนะครับเป็นนวลใช้งานง่ายๆนะครับอันนี้ตึงๆมือเลยนะครับ แล้วก็จะมีที่ใส่ของนะครับด้าน ตรงที่พักแขนนะครับคอนโซลด้านหน้าก็จะมีช่องใส่ของให้นะครับอันนี้เพาเด็ดด้านในมีให้1พอร์ตนะครับเกียร์ชักสภาพเดิมนะครับกล้องบันทึกด้านหน้ามีให้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับที่ใส่แว่นตาพร้อมกับไฟคอนโซลด้านข้างพลาสติกหุ้มนะครับยังอยู่เลยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับคุ้มค่านะครับคุ้มราคา 499,000 บาทครับกับเจ้า ISUZU นะครับ MU-X ครับ 2.5 DVD NAVI คันนี้นะครับ เดี๋ยวต่อมาผมพามาชมครับและดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับหน้ารถด้วยกันนะครับ ต้องบอกกันว่าเครื่องยนต์เจ้าตัวคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.5 ดีเซล DDI VGS Turbo นะครับคันนี้ 136 แรงม้าที่มาผมบอกว่าเพียงพอแล้วนะครับคันนี้นะครับ ในส่วนตัวเครื่องยนต์นี่คือสภาพแรกเข้านะครับที่มาทำการปรับสภาพนะครับ รอบเครื่องนิ่งๆปกติเลยนะครับ ไม่มีรอยซึมรั่วนะครับของตัวมันเครื่อง หรือการดัดแปลงของตัวงานเครื่องยนต์นะครับ มาร์กสีแต้มสีตามรอยของน็อตครับยังสภาพเดิมนะครับ งานฝากระโปรงนะครับ ไม่มีการแกะหรือการถอดนะครับ ดูจากงานแก้มด้านข้างนะครับ สภาพเดิมไม่มีคดไม่มีงอนะครับคันนี้ครับแก้มงานเดิมนะครับ nameplate มกอยู่ครบคานด้านหน้านะครับ ไม่มีรอยของการชนโครงสร้างนะครับ หรือการเก็บงานของตัวงานโครงสร้างนะครับตรงนี้นะครับงานฝากระโปรงนะครับ สภาพเดิมชุดเบรก ABS ครับยังสวยเดิมนะครับเดี๋ยวน้ำการทำสปา เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ ตรวจสอบเช็คลมของตัวเครื่องยนต์นะครับ ไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับ ก่อนส่งมอบนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ หรือกำลังมองหานะครับรถครอบครัว7ที่นั่งนะครับในราคาผ่อนเพียงแค่ 8,000 บาทนะครับแต่ราคาเพียงแค่ 499,000 บาทครับ ผมบอกเลยคันนี้นะครับรถสายจอดรถบ้านมือเดียวครับไมล์เพียงแค่ 20,000 โลนะครับกับ ISUZU ครับ MU-X ครับ 2.5 DVD NAVI โฉมปี 2015 คันนี้ครับ ไปเลยนะครับ ก็จากกันนะครับฝากกดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกับทางช่องศูนย์รถใหม่ครับกับทางเมพยนต์ครับ ผมจะพามาอัปเดตครับ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะนะครับ4ประตูตัวเตี้ยตัวแคปครับเกียร์โต้เกียร์ธรรมดา และรถสายครอบครัว7ที่นั่งที่เป็นรุ่นของตัว Fortuner นะครับหรือรุ่นของตัว ISUZU นะครับ MU-X ครับที่มีเข้ามาตรงนี้ ผมจะพามาอัปเดตครับคันต่อไปนะครับ วันนี้ครับทางเม้งนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ